สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิ่งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่มนัสนะครับบ้านหนองทุ่มนะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นมีควายอยู่สามตัวนะครับเป็นโคมแม่ลูกนะครับลูกสาวสวยๆเลยนะครับแล้วก็เป็นแม่พันธุ์นะครับที่ว่าอ่ารับประกันท้องนะครับอยู่สองตัวนะครับสิเปิดให้พี่น้องได้อ่าเบิ่งได้ชมกันนะครับเบิ่งให้จบนะครับพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนแน่นะครับผมสวัสดีครับผม มื้อนี้มีควายอยู่อ่าสามสี่ตัวนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นอันนี้เป็นโคมแม่ลูกแล้วก็เป็นแม่พันธุ์แม่ที่ว่ารับประกันท้องนะครับเดี๋ยวสอบถามทีละตัวนะครับอันนี้เป็นโคมแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
โคมแม่ลูกนี่ลูกสาวนะครับนี่
ลูกสาวครับผม
ลูกสาวนี่ลูกสาวนี่เป็นลูกของใครครับนี่
อ่าลูกของสิงโตครับสิงโตของออดครับ
ลูกของ สิงโตของพ่อออดบ่ครับนี่
ครับผม
อืมก็คืออ่าสมโคมตัวมาเลยนะครับเนี่ยเนาะ
ครับ
เอเป็นลูกที่ไหนแล้วครับนี่
อ่าลูกที่สามครับผม
ลูกที่สามมีซื้อป่ะครับลูก
ชื่อน้องคิดครับ
น้องคิดจักเดือนแล้วครับ
ได้สามเดือนครับ
สามเดือนน้องคิดสามเดือนนะครับลูกของสิงโตนะครับแล้วก็แม่นี่แม่แม่มีซื้อครับแม่นี่
แม่วงครับผม
แม่วงแม่วงเขาวงเดือนสวยเลยนะครับเนาะ
ครับผม
แม่วงนี่สูง
สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบนะครับท้องท้องในท้องมีป่ะครับเนี่ย
อ่าท้องเก้าเจริญไว้ครับผสมเก้าเจริญไว้
ผสมก็จะเลื่อนมาอีกเป็นท้องที่สี่นะครับของก็จะเลื่อนเนี่ย
ท้องที่สี่ครับในท้องครับ
ไอ้จักท่านจักเดือนแล้วครับนี่
ได้เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่ารับประกันท้องไหมครับหรือว่าไง
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องไว้ให้ก็คือตรวจไปครับเนี่ย
สองรอบ สองรอบกว่าตัวท้องแล้วครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ
อ่ะคือตรวจท้องร้อยนะครับรับประกันท้องก็จะเลื่อนไว้นะครับสำหรับแม่วงนะครับแม่วงสูงร้อยสี่สิบเอาให้เบิ้งแม่นก้อนนะครับนี่เขาวงเดือนสวยนะครับเขาสวยเลยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคอนะครับอกเผาใหญ่นะครับอกเผาใหญ่เลยนะครับเด่นชัดเลยนะครับเบิ้งเล็บเล็บแข้งเล็บขาครับขาใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวค่อยใช้เบิ้งลูกกันนะครับเบิ้งแม่นก้อนนะครับเบิ้งอ่างเอาครับอ่างใหญ่นะครับแม่นี่นะครับ อ่างใหญ่เลยสีผิวอ่าหนังนี่สวยนะครับผิวดำสวยนะครับเนื้อหนังดีนะครับนี่แม่วงเดือนแม่วงบ่ครับแม่วงแม่วงครับเป็นเขาวงเดือนนะครับเบิ้งกกหางพุ่มหางใหญ่นะครับพุ่มหางใหญ่เลยไอ้ตื้นผมแน่น้อยนะคนแปลกหนามานะครับมื้อนี้มาไกลเลยครับภูเวียงนะครับนี่ เอามาเบิ้งกันก่อนนะครับเบิ้งค่อยๆเบิ้งไปนะครับผมแม่วงสูงร้อยสี่สิบรับประกันท้องของอ่าเก้าเจริญไว้นะครับเดือนกว่าแล้วนะครับเพิ่นตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเอาเบิ้งลูกสาวกันลูกสาวของสิงโตนะครับนี่ขวัญจับดีขวัญนาจับดีตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคอนะครับถุงเท้าขาวคาดกำไลนะครับชัดเจนดีเลยนะครับเป็นนี่ครับเพิ่งสามเดือนครับนี่ สามเดือนนะครับขวัญจับดีขวัญสวยเลยนะครับ หู้นะครับนี่ลูกสาวหู้นะเป็นลูกสาวนะครับ ก็คือซื้อซื้อสองได้สามนะครับเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สามนะครับ แม่วงนะครับทองรับประกันทองของเก้าเจริญมีหลักฐานครบนะครับแล้วก็ลูกสาวนะครับวัยสามเดือนของสิงโตนะครับเป็นสายพัฒนามาให้แล้วนะครับ จะเปิดร้านไปไหนครับนี่
เปิดหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับต่อรองกันได้ป่ะครับนี่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองกันได้นะครับเนาะคันพี่น้องอยู่ใกล้นี่มีรถส่งให้อยู่เนาะ
ส่งให้ได้ครับส่งให้ได้ครับ
อยู่ใกล้อยู่ อยู่ใกล้ส่งให้ได้คือจังพี่น้องทางหนองบัว เอฟ ซี ทางบัวก็ส่งให้ฟรีป่ะครับใกล้นี่
ครับผมส่งให้ฟรีครับ
ส่งให้ฟรีเลยครับหนองบัวเนาะ
ครับผม
อ่านะครับผู้พี่น้อง เอฟ ซี หนองบัวหรือว่าอยู่ใกล้เคียงนะครับบ่ไกลเพิ่นส่งให้ฟรีเลยแต่ว่าคันอยู่ไกลๆก็ลองโทรมาคุยเรื่องรถกันนะครับแม่วงนะครับสูงร้อยสี่สิบนะครับเขาวงเดือนสวยนะครับ ไอ้ลูกสาวของสิงโตสามเดือนแล้วก็รับประกันทองของเก้าเจริญซื้อสองได้สามนะครับเปิดไว้ที่หนึ่งแสน สี่หมื่นห้าพันนี่ครับเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดสี่ห้า
ครับ
สามสองหกหนึ่ง
ของพี่มนัสนะครับบ้านหนองทุ่มนะครับเนาะ
ครับบ้านหนองทุ่มครับ
อำเภอ
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับเปิดโคมให้ลูกไว้นะครับซื้อสองได้สามสวยๆเลยนะครับราคาดีครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันต่อรองกันได้อีกนะครับผมเอาผู้ใดสนใจก็โทรมากันนะครับ ไอ้มีรถรับส่งให้นะครับอยู่ไกลก็ส่งให้ฟรีเลยนะครับนี่ครับเบิ้งเอาครับนี่สวยๆนะครับลูกสาวนะครับซื้อสองได้สามครับผมอ่ะเดี๋ยวห้าสิไปเบิ้งกันตัวต่อไปกันครับผม เอาครับมาเบิ้งตัวต่อไปกันเลยนะครับนี่แม่ใหญ่นี่มีซื้อป่ะครับนี่
ชื่อแม่หมูครับ
แม่หมูแม่หมูนี่เชื้อสายมากเลยครับนี่
อ่าเป็นเชื้อสายมาจากอุทัยครับ
สายอุทัยนะครับเนาะโอ้เขาเขาใหญ่เลยนะครับแม่หมูสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับนี่ไอ้ท้องที่ลูกไหนครับนี่
อ่าท้องสามอยู่ในท้องครับ
สามในท้องก็คือผสมของไว้ครับเบิ้งเนี่ย
ผสมของเอ่อเบิ้มครับ เบิ้มพันล้าน
เบิ่มพันล้านไว้นะครับเนาะมีใบมีหลอดไว้ครบ
มีใบมีหลอดครับ
รับประกันท้องไหมครับนี่
รับประกันครับผม
รับประกันท้องของเบิ่มไว้นะครับผมอ่าจักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนกว่าแล้วครับ
สี่เดือนกว่าก็คือตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ
ตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยของเบิ่มพันล้านรับประกันท้องของเบิ่มพันล้านนะครับแม่หมูนะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเอาเบิ้งเบิ้งอัตลักษณ์ก้อนนะครับหนาเขาใหญ่นะครับนี่เอาก้มลงหน่อยครับให้พี่น้องเบิ้งปึ๊บนี่ครับเบิ้งหนาเขานะครับหนาเขา เขาใหญ่เลยเขากว้างดีครับเบิ้งนะครับหน้าตานะครับอ่องคออกเผานะครับ เบิ้งถุงเท้าขาวนะครับขัดกับไรทางหลังมีนะครับเล็บมนงามดีแล้วจูงให้พี่น้องเบิ้งครับจูงย่างให้พี่น้องเบิ้งเบิ้งอ่างเบิ้งลำตัวกันนะครับแม่นี่หนานะครับนี่หมูสมซื่อนะครับนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับเบิ้งรอบๆกันขวัญจับดีครับกกหางใหญ่บ้านท้ายสวยพุ่มหางนี่ไม่ต้องห่วงครับนี่พุ่มหางใหญ่ยาวนะครับ ลงมาเลยขานมซีเต้านะครับเนาะ นมซีเต้าชัดเจนดีนะครับผมอ่าเบิ้งฟังนี่กันนะครับเบิ้งขวัญจับทั้งสองนะครับสองขางเลยนะครับแข้งขานี่ใหญ่นะครับอ่างใหญ่ดีนะครับแผ่นหลังนี่โอ้แผ่นหลังใหญ่เลยนะครับแม่นี่สมบูรณ์แบบครับแม่นี่นะครับบ่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับส่วนสูง ทรงลูกทรงลูกดีครับเนาะ
ทรงลูกดีครับ
ทรงลูกดีแม่นี่นะครับแม่หมูนะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับอ่างใหญ่ๆอย่างสี่นะครับรับประกันทองของเบิ่มพันล้านไว้สี่เดือนก็คือซื้อหนึ่งในสองครับเนาะ
แม่นครับ
ซื้อหนึ่งในสองสิเปิดร้านไหมครับนี่
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองกันอีกป่ะครับนี่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองกันได้อีกนะครับสำหรับราคานี่นะครับผมผู้ใดที่ว่าสนใจนะครับแม่อ่าแม่หมูนะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ในท้องเบิ่มพันล้านก็คือเป็นลูกที่สามนะครับผมไปรุ่นของลูกเบิ่มเลยนะครับรับประกันท้องไว้นะครับเพิ่นตรวจท้องเรียบร้อย นะครับผมสำหรับแม่หมูเฮานะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนี่นะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองราคาได้นะครับเอาพี่น้องเบิ้งรอบๆกันอีกรอบนึง นี่ครับสวยๆเลยนะครับโครงสร้างนะครับ นี่ครับกกหางเบิ้งเอานะครับ พัวหางนี่อู้พัวหางใหญ่เลยนะครับพี่น้องนะครับลงมาครึ่งขาเลย นะครับทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับพัวหาง อ่างลึกอ่างใหญ่ดีแม่นี่ข้อตันนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสี่ห้า
ครับ ครับ
สามสองหกหนึ่ง
ของพี่มนัสนะครับบ้านหนองทุ่มนะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเปิดแม่หมูนะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดรับประกันทองเบิ่มพันล้านไว้นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้ครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่เพิ่นเลยนะครับมีรถรับส่งให้เบิ้งแผ่นหลังครับพี่น้องแผ่นหลังแบบนี้นี่คันบ่ทองนี่ขี่ได้สบายเลยนะครับนี่เอาผู้ใดสนใจก็โทรมานะครับผู้ใดว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับเพิ่นผสมมาให้แล้วนะครับเป็นรุ่นของลูกเบิ่มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งอีกแม่แม่สาวแม่ใหญ่เลยนะครับเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับผมเอามาเบิ้งตัวสุดท้ายกันเลยนะครับผมนี่ครับนี่ครับอยู่ต่อหน้าผมมีซื้อป่ะครับนี่
ชื่อแม่ขวัญครับ
แม่ขวัญแม่ขวัญนี่เป็นสายมากเลยครับนี่
มาจากสายชลบุรีครับ
ชลบุรีนะครับเนาะแม่ขวัญนี่สูง สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบนี่ลูกใดนะครับนี่
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องทับของไผ่ไปครับ
ครับของเก่าจะเลื่อนไว้ครับ
ของเก่าเจริญมีใบมีหลอดครบนะครับเนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
รับประกันท้องไว้
รับประกันท้องคือกันครับแม่
รับประกันท้องทุกตัว
ครับผม
นะครับสำหรับมือนี้นะครับพี่เพิ่นรับประกันท้องทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นอ่าซื้อสองได้สามนะครับแล้วก็แม่หมูแล้วก็ปิดท้ายด้วยแม่ขวัญนะครับรับประกันท้องของเก่าเจริญไว้นะครับไว้สองสองเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกรานะครับมีใบมีหลอดครบนะครับของเก่าเจริญนะครับเป็นลูกที่สองนะครับผมเอาให้น้องเบิ้งอัตลักษณ์กันก้อนนะครับแม่ขวัญก็คือขวัญหลายครับเลย
แม่นครับขวัญหลายครับขวัญจับ
ขวัญจับดีเลย นะครับเบิ้งหน้าเขานะครับเขาตกขั้นซ้อนนะครับเนาะเขาเปิดดีนะครับเบิ้งเขาไอ้ขวัญนะครับอยู่หนานะครับนี่ ขวัญกระจับคู่นานะครับขวัญโอ้ขวัญหลายนะครับแม่นี่ครับเบิ้งเอาเบิ้งอ่องข้อกันอกเผาใหญ่นะครับเบิ้งเล็บมุนงามดีแข้งขาใหญ่นะครับมีถุงเท้าขาขากันไรนะครับเบิ้งขวัญครับขวัญขวัญเต็มตัวเลยนะครับเบิ้งตัวจริงกันได้นะครับนี่ขวัญโอ้แต่ชีวาขวัญตั้งไหนนะครับมันขวัญหลายนะครับนี่ขวัญเต็มตัวไปเลยนะครับให้น้องเบิ้งเอานะครับนี่ มาเบิ้งตัวจริงกันได้ลำตัวยาวโครงสร้างดีครับแม่นี่นะครับโครงสร้างดีหลังสวยนะครับเบิ้งนี่ครับขวัญเต็มนะครับตกสวงตก ไอ้คางตกทุกอย่างครับนี่มาเบิ่งเอาครับขวัญจับดีแม่ขวัญสมซื่อนะครับนี่ ตื่นผมแน่นอนครับเดี๋ยวค่อยเบิ้งไป นะครับเบิ้งพุ่มหางใหญ่ยาวเลยนะครับพุ่มหางใหญ่พัวหางนี่ใหญ่เลย นะครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งซุ่มเบิ้งขวัญกันคอยเบิ้งขวัญกันครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ไล่เบิ้งขวัญครับมีให้เห็นเต็มตัวเลยนะครับขวัญจับดี แม่ขวัญสมซื้อนะครับรับประกันท้องของเก้าเจริญไว้นะครับลูกที่สองแล้วนะครับในในท้องนี่เก้าเจริญลูกที่สอง นะครับเอาคอยเบิ้งกันก่อนนะครับไอ้ตื่นผมแม่นี่ไอ้ตื่นผมนะครับเขาใหญ่เลยนะครับหน้าเขาเปิดดี นะครับผมแม่ขวัญสูงร้อยสี่สิบ รับประกันท้องของเก้าเจริญไว้สิเปิดไลน์ไปเลยครับนี่
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันซื้อหนึ่งได้สองนะครับเนาะรับประกันท้องไว้
ครับ
ของเก้าเจริญซื้อหนึ่งได้สองหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองกันได้ทุกตัวนะครับผมสำหรับอ่าควายงามของอ่าพี่มนัสนะครับ อยู่ควายอยู่บ้านหนองทุ่ม
บ้านหนองทุ่มครับ
อำตำบล
อำเภอภูเวียง ตำบลดินดำ
ตำบลดินดำ
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
อำเภอ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะครับวันนี้เปิดอยู่สามตัวนะครับ ตั้งแต่แม่ลูกนะครับแล้วแม่หมูแล้วก็ปิดท้ายด้วยแม่ขวัญนะครับ สูงร้อยสี่สิบรับประกันท้องก็เจริญนะครับขวัญดีครับแม่นี่นะครับโครงสร้างไงนะครับแข้งขาไงลำตัวยาวนะครับผมเอาเบิ่งเอานะครับนี่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อรองราคาใดเอาบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดสี่ห้าสามสองหกหนึ่ง
ครับ ของพี่มนัสนะครับบ้านหนองทุ่มนะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเปิดแม่ขวัญไว้นะครับสูงร้อยสี่สิบหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับขวัญมึงเอาพี่น้องขวัญตกทุกมองครับขวัญจับดีนะครับแม่นี่นะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีๆกับสิพาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันอย่างเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ